เราสร้าง ถนน ทำถนนอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยดันมายิงทหารไทยได้รับบาดเจ็บสาหัส กระสุนอาก้าเข้าโคนขาดีว่าไม่โดนกระดูกนะครับอีกคนโดนเข้ากลางหน้าอกเลย ดีว่าใส่เสื้อเกราะมันเป็นพยานหลักฐานชัดเจนว่ามันลุกลานเรา ผมรู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีการปะทะเกิดขึ้นแน่เพราะว่าเราเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษไม่ลุกลานมันแต่ถ้าลุกลานก่อนไทยสวนกลับแน่ มันเข้าหลักสากลที่เราจะต้องปกป้อง ป้องกันตัวเองตามหลักสากลนะครับ ทุกคนก็ด่าไป ที่ทหารว่าทำไมไม่เปิดศึกสักที ผมเห็นแล้วสั่งอพยพ ชาวบ้าน อีสานตอนบนตอนล่าง4จังหวัด มีศึกแน่นอนนะครับ ทหารเขาห่วงครับเดี๋ยวไอ้ จรวด BM21 ของเขมรแม่นยิงปล่อยฟึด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 มาแล้วไปโดนชาวบ้าน เสียชีวิตแบบเที่ยวที่แล้วเที่ยวนี้เรารีบอพยพคนออก พออพยพคนออกเรียบร้อย เราก็ยังนิ่งอยู่นะ ตรึงกำลังอยู่นะ ตี 3ตี 4ตี 5แม่นยิงใส่เราใหญ่เลย เขมรยิงใส่เราใหญ่เลย ที่ยิงใส่เนี่ยไม่ได้ยั่วยุแล้วครับมันต้องการโหมกำลังตีเอาช่องอานม้าคืน ตรงนั้นมันเสียหน้ามากนะจนมันไปสร้างอนุสาวรีย์เข้าไว้แล้ว เป็นหมู่บ้านมันแล้วมันยึดครองมาเกือบ40 ปีแล้ว นะครับ ขอบคุณ พี่น้องทหาร ที่อยู่แนวชายแดนนะครับ ตอนนี้เราต้องสูญเสียไปอีกแล้วนะครับ สูญเสียชีวิตไป ที่แน่นอนคือ1นายแล้วนะครับ นายทหารเราสูญเสียไป1นายอีก1นายเจ็บสาหัสนะครับเจ็บสาหัสนะครับใช้คำว่าเจ็บสาหัส ส่วนอีก 7-8 นายเนี่ยได้รับบาดเจ็บลดหลั่นกันไป